รถพ่วง กระบะท้ายนะครับ ฝาไม่สนิทนะครับ หินก็จะตกแบบนี้ครับเป็นตลอดทางนะครับ คาดว่าไปถึงหน้างานน้ำหนักก็คงจะหายไป หลายร้อยโลนะฮะ แต่ที่สำคัญนี้ก็คือรถที่ขับตามหลังเนี่ยลำบากมากครับ เอาอีกแล้วครับ รถพ่วงถนนสองสองหก มุ่งหน้าสุรินทร์ศรีขอรภูมินะครับ เป็นประจำทุกวันเลยนะครับ รถพ่วง กระบะท้ายนะครับ ฝาไม่สนิทนะครับ หินก็จะตกแบบนี้ครับเป็นตลอดทางนะครับ คาดว่าไปถึงหน้างานน้ำหนักก็คงจะหายไป หลายร้อยโลนะฮะ แต่ที่สำคัญนี้ก็คือรถที่ขับตามหลังเนี่ยลำบากมากครับ ถนนก็อยู่ในช่วงที่กำลังทำด้วยนะครับ ขยายเป็นสี่เลน ไม่สามารถแซงได้ครับ ถ้าเข้าใกล้กว่านี้ก็ รับรองกระจกหน้านะครับ กันชนหน้าฝากระโปรง ก็น่าจะได้รับความเสียหายนะครับ เหตุการณ์นี้ก็เห็นอยู่ทุกวันเป็นประจำนะครับ ขอให้ช่วยตรวจ ตรวจสอบและ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ รถพ่วงเวลาจะออกจากหลวงโมหินนะครับ ก็ ให้เช็คท้ายกระบะให้ดีนะครับ เนี่ยเป็นอันตรายมากครับ แม้แต่มอไซค์ ที่อยู่ด้านหลังผมก็ยังไม่กล้าแซงเลยเนี่ย ก็ยังวิ่งขนานกันไปเรื่อยๆ มอไซค์ยังกลัวเลยครับ รถยนต์ก็กลัวครับ ไม่ใช่ว่าไม่กลัว นี่ครับตกตลอดทางเลยครับ ตกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ไม่รู้เป้าหมายอยู่ที่อำเภอใดจังหวัดใดนะครับ ข้างหน้าก็เป็นศรีสะเกษอุบลนะครับ เนี่ยหินก็จะตกแบบนี้ไปตลอดทางนะครับ ขวามือก็แซงไม่ได้ครับ เขาทำทางนะครับ ถนนไม่ดีครับ ก็เพิ่ง ปูยางมาตอย นะครับ ลงไปก็ เต็มรถแน่นอนครับ ก็ได้แต่ขับตามแบบนี้ครับ ต้องดูจังหวะนะครับ ถึงจะได้แซงได้ ส่วนรถหลังก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ก็ คานตามกันไปครับ เอาละครับ ตอนนี้แอบให้แล้วครับ ผมก็ต้องทำการรีบแซงเลยครับ ก็ขอให้คันหลังปลอดภัยนะครับผม เป็นห่วงทุกท่านนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ